ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนได้บ้าง วันนี้เรามาดูคำตอบกันค่ะค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาไขคำถามที่ว่า ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็การผูกพร้อมเพย์นะคะ เป็นการผูกพร้อมเพย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านคุณสมบัติเนาะ ก็จะสามารถผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักได้เลย ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถทำเองได้ได้ง่ายๆ ก็จะมีทั้งหมด สอง วิธีการด้วยการที่เราสามารถทำเองนะคะ หนึ่งก็คือทำผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร สอง ติดต่อไปที่ธนาคารค่ะ ต่อมาก็จะเป็นคำถามที่เราสงสัยกันว่า ผูกพร้อมเพย์เนี่ยจะต้องผูกกับธนาคารไหน กับธนาคารอะไร เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือเราสามารถผูกกับธนาคารไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นธนาคารใดธนาคารหนึ่ง อันนี้คือไม่ว่าคุณจะใช้ธนาคารอะไร คุณก็สามารถผูกได้หมดค่ะท่านผู้ชม ส่วนกรณีไหนที่ควรผูกธนาคารกับพร้อมเพย์ อ่า วันนี้ก็ยกมาทั้งหมด สอง กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือผู้ที่มีบัญชีธนาคารแต่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์ กรณีที่สอง ผู้ที่ไม่มีธนาคาร อันนี้ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าจะไปเปิดเป็นธนาคารไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัด และก็ทำการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนซะก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะว่าเราจะผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนก็ได้ ใช้ธนาคารอะไรก็ได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ